สวัสดีครับและนี่คือช่องสุยหนังครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวอย่างหนังเรื่องขุนพันธ์สามนั่นเองนะครับ ขอโทษที่ห่างหายกันไปอย่างยาวนานเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวอย่างหนังไทยเรื่องนี้ซึ่งอยู่คู่กับคนไทยมาสักระยะหนึ่งเป็นกว่า สิบ ปีแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาดูว่าในตัวอย่างขุนพันธ์เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องในเส้นเรื่องยังไงบ้าง คิดว่าน่าจะมีหลายคนได้ดูตัวอย่างนี้แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่แบบไม่ได้เป็นแฟนขุนพันธ์หรือยังไม่ได้ดูตัวอย่างเนี่ย เดี๋ยวจะมาสรุปในคลิปนี้ให้ฟังกันแบบสั้นๆ รวดเร็วทันใจนะครับ ก่อนอื่นเราไปชมตัวอย่างนี้พร้อมๆกันก่อนครับ
วิชาคงกระพันที่ข้ามอบให้เอ็งไว้ยังดีอยู่ไหม
ยังอยู่ดีขอรับพระครู
มึงเหนียวนักใช่ไหมคุณ
เมื่อเวลามันมาถึง ทุกอย่างมีเสื่อมลง ไม่มีสิ่งใดคงกระพันตลอดไป
เลิกทำตัวเป็นพระเอกฉายเดี่ยวได้แล้วนะ อย่าลืมนะว่าท่านขุนเองก็เคยมีคดีที่เคยเป็นพวกเดียวกับพวกมัน
พวกเขาไม่ได้เกิดเป็นโจรครับ
ที่นี่ ท่านขุนไม่มีอำนาจต่อรองอะไร
ขบวนการเชิ้ตดำยังแข็งแกร่งอยู่มาก ถึงแม้เสือฝ้ายจะตายจากไปแล้ว มีแต่ท่านขุนแหละครับที่รู้จักพวกมันดี
ขอโทษนะครับคุณหลวง ผมวางมือจากส่วนกลางไปตั้งนานนะครับ ถ้านุ่นไม่สบายใจพี่ไม่รับงานนี้ก็ได้นะ
ไม่ต้องห่วงนุ่นกับลูก แค่กลับมาให้ทันลูกคลอดก็พอ
พวกกูเป็นโจรมาตลอดชีวิต จะให้กลับหลังคงไม่ได้
เสียใจด้วยนะครับท่านขุน ท่านบังคับให้ผมไม่มีทางเลือก
ถ้าพวกมันเป็นผี ผมจะเป็นยมบาล
เท่าที่ได้ดูตัวอย่างนี้มานะครับ ขอสรุปแบบสั้นๆรวดเร็วทันใจจริงๆเลยนะ มันดุเดือดเลือดพล่านระเบิดภูเขาเผากระท่อม และรู้สึกว่ามันเข้มข้นกว่าภาคหนึ่งภาคสองที่ผ่านมา มีในส่วนของเรื่องคาถาอาคมที่มากยิ่งขึ้น ในส่วนของ ซี จี ในส่วนของการแสดง production อะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าจัดหนักจัดเต็มจริงนะครับ เพราะว่านี่เป็นภาพยนตร์โค้งสุดท้ายของซีรีส์เรื่องขุนพันธ์นี้แล้วนะครับ ที่ทางผู้กำกับได้แจ้งให้เราทราบกันแล้วนะ ว่าเขาจะทำภาคนี้เนี่ยเป็นภาคสุดท้ายแล้วเป็นภาคปิดแล้ว เราจะมาดูกันนะครับว่าภาคนี้เนี่ยเขาจะปิดได้สวยงามหรือยิ่งใหญ่หรืออลังการสักแค่ไหน แล้วก็ค่อยไปชมกันในโรงภาพยนตร์นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยภาคนี้เนี่ยอาจจะต่อกับภาคที่สองนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช่เป็นแฟนขุนพันธ์นะผมแนะนำว่าให้ไปดูภาคหนึ่งแล้วก็ให้ไปดูภาคสองนะครับ เพราะว่าในเรื่องของภาคสามเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขามีส่วนของภาคหนึ่งหรือสองเนี่ยมาเกี่ยวข้องสักนิดนึงบ้างไหม แต่เท่าที่ดูนะมีนักแสดงอย่างเช่นพี่เป้อารักษ์เนี่ยในภาคก่อนเนี่ยได้เป็นเสือใบนะ ก็มีฉากหนึ่งที่แกยิงกระสุนคดอ่ะในตัวอย่างอ่ะเท่าที่เราเห็นนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นฉากที่เขาเล่า ย้อนกลับไปหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นฉากที่มีตัวละครจากภาคสองเนี่ยเข้ามาเชื่อมโยงกันนะครับ ก็ ต้องให้คนที่ยังไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยไปดูนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับขุนพันธ์เลยนะครับ ภาพยนตร์ขุนพันธ์เนี่ยเขาไม่ได้เล่าในส่วนของประวัติชีวประวัติแบบ อย่างละเอียดเลยนะ แต่ว่ามันเป็นการที่นำมาดัดแปลงนะครับนำตัวละครที่มีอยู่จริง ท่านขุนพันธ์มีอยู่จริง เราชื่อของเสือต่างๆ ก็มีอยู่จริงนะครับ แต่ก็มีในภาคแรกที่เขาดัดแปลงนิดหน่อย เหมือนอย่างเช่นตัวละครอันฮาวิยารูเนี่ยก็คืออเวสดอตาเละนะครับในชื่อจริงนะครับเขาก็ดัดแปลงมาใหม่ ซึ่งในขุนพันธ์เนี่ยในซีรีส์ของภาพยนตร์ขุนพันธ์เขาแค่นำตัวละครเนี่ยมาใช้แล้วก็ดัดแปลงเนื้อเรื่องมีเนื้อเรื่องบางส่วนที่เป็นความจริงอยู่นิดนึง แล้วเอามาดัดแปลงเพื่อทำให้เป็นอรรถรสที่บันเทิงและก็สนุกนะครับ พูดง่ายๆให้เข้าใจก็คือว่าภาพยนตร์ขุนพันธ์มันเหมือนกับเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ไทยตัวหนึ่งครับที่เขาได้เชิดชูวีรบุรุษของ พลตำรวจท่านหนึ่งที่สละต่างๆเพื่อให้ประชาชนนั้นมี ความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูขุนพันธ์นะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปดูภาคหนึ่งภาคสองกันก่อน แล้วก็ ในวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยเราค่อยไปตัดสินกันว่าเนื้อเรื่องหรือเส้นเรื่องจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวผมเท่าที่ดูในตัวอย่างนะ เนื้อเรื่องก็มีความเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ดูดูแล้วเนี่ยว่าเฮ้ย เนื้อเรื่องอาจจะมีอะไรที่มันมี dynamic ที่หนักแน่นมากกว่าภาคก่อนๆนะครับสำหรับวันนี้สุยหนังก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวอย่างภาพยนตร์ขุนพันธ์สามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สุยหนังก็ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
พวกมันเป็นผี ผมจะเป็นยมบาล
ถึงเวลา พิพากษา ขุนพันธ์สาม หนึ่งมีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์